ทำอะไรอะไรกูไม่ได้ขอตังใคร <laughs> กำลังฟังเพลงอย่างโอมเลยนะฮะ เอาละครับผมกลับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์อีกครั้งนะผมกับเซิร์ฟเวอร์รีวิววันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ MU ROV พร้อมกับ S ใหม่เปิด S ที่ 5 นะครับผมวันที่ 6 กันยายนนี้ในช่วงเวลา 3 โมงเย็นนะฮะกิจกรรมแจกเพชร 1,000 ล้านวันนี้ก็ได้โอกาสเข้ามารีวิวในเซิร์ฟเวอร์ MU ROV ครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปตะลุยกันเลยละกันว่าในเซิร์ฟนี้มีรายละเอียดในเซิร์ฟเวอร์ยังไงกันบ้างนั่นเองเข้ามาก็จะเจอครับผมสิ่งที่ผมนำเสนอนะฮะก็คือตัวละครรูปแบบ patch ใหม่ในเซิร์ฟนี้นะฮะเป็นเซิร์ฟที่มีลูกเล่นกิจกรรมค่อนข้างที่จะแจกหนักแล้วก็มีของอัปเกรดมาสวยของแฟชั่นเยอะมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันอันนี้คือเหล่าตัวละครในเซิร์ฟนี้จะมีการแต่งตัวด้วยของที่มีการอัปเกรดเข้ามาใหม่ซึ่งแต่ละอย่างนี่โคตรเท่เลยเช่นตัวละครกระเทยนะครับนี่ชื่อตัวละครหรือว่าเป็นจริงเนี่ย <laughs> ดูฮะเซตแดงเดือดสวยมากนะครับของจะแจกฟรีในเซิร์ฟเวอร์ MU ROV S ที่ 5 นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับมีเซตพูดปีกแฟชั่นแต่เราจะไม่โฟกัสสิ่งนี้นะฮะเรามาดูของที่คากันเลยดีกว่านะครับรับทีเดียวแล้วก็รีวิวกันเลยทีเดียวแล้วกันอ่ะรับมาครับผมของในคาที่แจกเพิ่มเติมมีเหรียญข้าม quest กับปีกแฟชั่นส่วนใครอยากจะได้เพชร 1,000 ล้านสามารถทักได้ข้างล่าง description หรือว่าใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเป็นรายละเอียดตัวเกมนะครับโอเคแล้วเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับ ของแจกฟรีเด้งเข้ามาในตัวให้ทุกคนครับมีปีกแฟชั่นชุดแฟร์นะครับมีอันนี้คืออะไรเอ่ยภารกิจ อ๋อเป็นเหรียญข้าม quest นะครับมีพูดนะครับผมเซตเจาะธาตุ 1.0% off 2 นะฮะ Magic Crystal ของอัปเกรดตัวพื้นฐานปีกแฟชั่นนะครับผมมีทองมีความสำเร็จชื่อเสียงนะครับมีรอยเท้าผลไม้ 20 ลูก 1 ลูก 500 status มีอุปกรณ์สัตว์ขี่ off เจาะธาตุนะครับพร้อม off เขียวมา 5 off นะครับแจกมาครบเซตพร้อมด้วยอุปกรณ์สัตว์ขี่ขั้น 10 นะฮะ off 2%นะครับงั้นยังแจกมาเป็นอุปกรณ์ติดตัวระดับขั้น 13 แจกมาให้เราด้วยพร้อมด้วยอาวุธทูตสวรรค์นี่คือของจัดแจกฟรีครั้งแรกใน MU ROV นะครับเรียกได้ว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่จัดแจกของครบเซตแล้วก็หนักมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตครับแต่งตัวเหมือนเดิมมัน enjoy ครับทุกคนครับเซิร์ฟนี้นี่มีเพชรเด้งยืนออนไลน์เนี่ย1 ล้านเลยนะต่อ 1 นาที โคตรเยอะเลยฮะ1 ล้านนี่คือเยอะมากเลยนะเซิร์ฟนี้เขาก็จัดให้ครับสิ่งแรกเลยผมอยากจะทำคือการแต่งตัวสวยๆเพื่อที่จะมีความมั่นใจไปรีวิวกิจกรรมอย่างอื่นครับนี่ขอเป็นชุดนี้ละกันโหโคตรเซ็กซี่เลยเล่นเป็นเอลด้วยนะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนจุดรีวิวกันดีกว่านะครับเราเปลี่ยนที่รีวิวกันอีกแล้วนะฮะเราเข้ามาในเขตตรงนี้ละกันนะโอเคนั่งพับเพียบแบบระเบียบเรียบร้อยรีวิวตรงนี้ละกันของกิจกรรมในคาในเซิร์ฟนี้เรามาดูกันเลยว่า มีอะไรบ้างใน MU ROV นะครับอ่ะใน choice ต่อมาก็จะเป็น login รับของนะครับหุ้ยอะไรอ่ะกล่องอะไรเอ่ยเดี๋ยวเรารับเปิดดูกันดีกว่านะครับเฮ้ยนี่ได้รับเป็นเพชรนะครับผมเป็นของ login รายวันนะทุกคนครับหุ้ยมีกล่องอะไรอ่ะเปิดมาได้รับเป็น แฟชั่นเนาะแฟชั่นครามอ๋อตัวนี้ป่ะอุ้ยใช่จริงๆด้วยนะครับนี่เป็นตัวนี้เลยนะครับเป็นแฟชั่นสัตว์ขี่นะกล่องเมื่อกี้นะครับแจกมาใน login แล้วก็มีฉายาครับอุ้ยฉายาไม่แสดงเมื่อกี้นะครับอันนี้อะไรเอ่ยเป็นหีบจ็อกเกอร์นะครับอ๋อนี่ไงเป็นของอัปเกรดอันนี้ล่ะเป็นพวกหีบสุ่มของแฟชั่นรวมนะฮะใน login รายวันอันนี้เป็นพวก EXP นะครับมูลค่าประสบการณ์นะแจกมาเยอะมาก 2,000 เนี่ยนี่กล่องอะไรเอ่ยโอ้โหเดี๋ยวเยอะนะเยอะนะของที่แจกมาอุ้ยนี่ของแจกมาใน login รายวันเยอะครับทุกคนเป็นของแรกอันนี้เป็นของแรกแจกมา 99,999 นะครับแล้วก็เป็นพวกสิงห์มานอะไรเงี้ยนะครับของอัปเกรดตัวซะส่วนใหญ่นี่ก็เป็น detail เล็กๆน้อยๆที่ใน MU ROV จัดให้นั่นเองนะครับนี่อยู่ใน login รับของนะ7วันก็จะได้รับของเหมือนเดิมเลย7วันนั่นเองนะครับมารับได้ฟรีๆต่อไปก็จะเป็นราชาเติมเงินนะฮะได้รับเป็นเหรียญนะครับผมป้ายคำสั่ง ROV พิเศษ 30,000 แล้วก็จะเป็นฉายานะครับเป็นพวกพูดออฟโหดฮะเจาะธาตุ 6.0 ออฟ 5% นะครับแล้วก็จะเป็นตัวสัตว์ขี่แรลีเจนนะฮะเป็นพวกธาตุ 4% นะครับแล้วก็เป็นปีกแฟชั่นอัปเกรดใหม่ล่าสุดกับพวกกล่องไว้สำหรับเลื่อนขั้นแจกมา 200 กล่องนี่คือราชาเติมเงินเป็นของ rare ในเซิร์ฟนี้ต่อไปราชาสายฟรีจะได้รับของที่ soft ลงมาเป็นชุดแฟร์เป็นเพชรเป็นพวกแฟชั่นสัตว์ขี่หรือว่าเป็นตัวสัตว์ขี่เองก็ตามแต่รวมถึงเซตพูดที่มีลด soft ลงมาคือ off 2% นั่นเองนะครับในราชาสายฟรีต้องมาแข่งกันเอานะครับต่อมาก็จะเป็นโปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวได้รับเป็นกล่องนะฮะสุ่มเป็นของแฟชั่นนะครับแล้วก็จะเป็นไอเทมจิปาถะเป็นไอเทมแรกนะครับผมแล้วก็เป็นพวกชุดอาวุธแฟร์ปีกแฟชั่นแฟชั่นสัตว์ขี่รวมถึงเหรียญแรกพิเศษป้ายคำสั่ง MU ROV ด้วยนะครับต่อไปเติมเงินทุกวันฮะได้รับป้ายคำสั่งมิวซะส่วนใหญ่นะครับอันนี้ไอเทมอะไรเอ่ยอ๋อเขาบอกว่าเป็นไอเทมจำเป็นที่ผลิต อ๋อเทศกาลรวบรวมนะครับเป็นไอเทมแลกเปลี่ยนนะทุกคนฮะคล้ายๆกับชิ้นส่วนโทเค็นนะครับผมคล้ายๆกับบาคาร่าเลย นี่ก็จะเป็นเมื่อรวมแล้วจะได้จำนวนสามารถนำไปแลกปีกได้อ๋อนี่ไงเป็นไอเทมแรกครับซะส่วนใหญ่นะในกิจกรรมเติมเงินทุกวันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเติมเงินสะสมนี่ไงได้รับเป็นเซตพูดออฟ5เจาะท่า 3.0 แล้วก็จะเป็นพวกอาวุธแฟชั่นบัตรรายเดือนชุดแฟร์นะครับแฟชั่นสัตว์ขี่ตัวนี้สัตว์ขี่เซต เซตธาตุพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นกล่องเซตอุปกรณ์ขั้น 50 เลยเหรอ แต่ว่าสุ่มได้รับเป็นขั้น 51 ชิ้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ มีอุปกรณ์ด้วย อุปกรณ์สัตว์สีขั้น 41 ในเติมเงินสะสมนะ ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับในโปรนี้นะฮะ เป็นโปรเติมเงินสะสมวันนะครับ ได้รับเป็นปีกแฟชั่นซะส่วนใหญ่ แล้วก็แต้มเติมเงินยังสามารถนำมาแลกของได้อีกมากมายนะครับในเซิร์ฟเวอร์นี้แลกของสำหรับราชาสายเติมนะฮะก็คือเอาสัตว์ขี่มาแลกเป็นเหรียญป้ายมิวได้นะครับ ส่วนแลกของเป็นพวกแลกของราชาเติมนี่ไงเอาพูดมาแลกเป็นพวกสัตว์ขี่แลกเป็นพวกอาวุธนะครับแฟชั่นนี่ไงโอ้โหมาแลกได้นะครับเป็น choice แรกนะฮะอันนี้ก็จะเป็นพวกสัตว์ขี่และสัตว์ขี่ก็จะมี 3 ชนิดนะครับจะมีพิเศษมี VIP ซึ่งมีคุณสมบัติออฟที่โหดแตกต่างกันนั่นเองรวมถึงพูดด้วยในเซิร์ฟนี้จัดมาให้ 3 ประเภทก็คือจะมีสายฟรีสายเปย์สายแบบพิเศษพรีเมียมนะฮะก็จะได้รับเป็นผู้ที่มันโหดมากๆเลยไล่ลำดับให้เราเลือกแรกครับแล้วก็ choice ยันเหมือนกันนะจะมีให้เราเล่นในหลายๆระดับสายฟรีสายเติมแล้วก็สายเปย์นะครับข้างล่างสุดก็จะเป็น choice แลกปีกอาวุธแฟชั่นนะครับอันนี้เป็นพวกปีกพวกอาวุธแฟร์แลกชุดแฟชั่นนะครับผมนี่แล้วก็จะเป็นพวกแลกแฟชั่นสัตว์ขี่นะฮะล่าบอสกิจกรรมมาแลกของได้ตัวนี้เฮ้ยเรามีด้วยเหรอ เรามีด้วย เรามี200จัดไปนี่แลกมาฟรีต่อไปแลกกล่องสมบัติเฮ้ยเอ็มกีเราแลกไปแล้วกล่องสมบัติก็คือไอเทมสำหรับอัปเกรดตัวละครนะฮะแลกรอยเท้าก็มีให้เราร่วมแลกร่วมสนุกแลกฉายานะครับผมน่าจะรีทุกๆ7วันนะฮะก็จะมีพวกฉายาให้เราเพิ่มเติมลูกเล่นพิเศษนะครับแล้วก็แลกพวกเครื่องประดับก็มีด้วยนะครับนี่ผลไม้ก็มีนะข้างล่างนะครับแล้วก็เทศกาลเท่าตัวนะครับแลกไอเทมสำหรับแลกแล้วก็เลื่อนขั้นนะครับนี่ก็จะมีให้เราแลกครับต่อไปก็จะเป็นมอบของขวัญระหว่างผู้เล่นกับรับของขวัญสวัสดิการกับตอบแทน VIP นะครับผมเป็นกล่องเดี๋ยวมองข้ามไม่ได้ตัวนี้กล่องแจกมาจาก VIP คือกล่องไว้สำหรับเลื่อนขั้นนะ Oh my goodness เยอะมากเลยในระดับขั้น VIP 13 ที่เราได้มาสรุปประมาณนั้นเลยรายละเอียดทั้งหมดใน MU ROV กับ S ที่ 5 ใครสนใจและชื่นชอบในเซิร์ฟแนวนี้จัดได้เลยตามที่ผมรีวิวคุณผู้ชมได้ดูนะครับผมก็ส่วนของ drop monster ในเซิร์ฟนี้ผมก็อยากจะพาคุณผู้ชมเข้าไป test กันดูเลยว่าของ drop มอนเนี่ยในเซิร์ฟนี้มีอะไรบ้างนั่นเองเดี๋ยวเรา ไปลุยที่เมืองไอซ์นะครับแต่ตอนนี้เราไม่มีโกเขาบอกว่าท่านไม่มีโกนะฮะโอ้โหจนมาก <laughs> โอเค มาแอตแลนติสนะครับผมเป็นเมืองที่เราจะ test ว่าของ drop monster เนี่ยวิสวยมาก แต่งตัวโคตรเท่เลยอ่ะ ของ drop มอนเมืองอาร์เลนซิสนะครับ ก็เดี๋ยวตีตัวเดียวนะครับ drop 1ชิ้นนะ ก็รู้เลยนะครับ วิธีการ test ของ drop เนี่ย คือเช็คได้แค่ตัว 2 ตัวก็รู้แล้วว่าเซิร์ฟนี้ไม่ได้เวอร์แล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปนั่นเองนะครับน่าจะประมาณนั้นสำหรับเซิร์ฟเวอร์รีวิวสรุปก็คือเป็นเซิร์ฟแนวแจกหนัก แจกเยอะกิจกรรมเยอะนะครับ ตามที่รีวิวเลยใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างคลิปวิดีโอ ส่วนท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวเกมต่อๆไปนะครับเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลย มีเซิร์ฟเวอร์อะไรเกมอะไรมา ผมจะนำมารีวิวคุณผู้ชม ได้ test ได้เล่นกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆ คลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายครับผม